I burned my bridges. We he were with.
ช่วงหนังชวนหิว ใหม่แม็กกี้หุงอร่อยทำหมูแดงและไก่เทริยากิได้ง่ายๆ หุงเสร็จพร้อมข้าว ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคราบ หมดคราบมัน
หล่อนไม่ปี
อย่ามาเหมือนกับฉันนะไอ้กุ้ย
หล่อนกล้าตบหน้าฉันชัวร์เหรอ ดีละ ในเมื่อหล่อนหยามเกียรติฉันได้ ฉัน ก็จะขอหยามเกียรติหล่อนบ้าง
อย่านะปล่อย
อย่าดิ้นสิ
ช่วยด้วย
ขอฉันจูบคืนทีเดียวเท่านั้นแหละ เฮ้ยพวกเองสองคนน่ะช่วยจับหล่อนไว้ดิวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ดำ
ไอ้โกะ ปล่อยคุณลำเพยเดี๋ยวนี้
โอ้ว้าวบรรยากาศอย่างกับว่าหลุดมาอยู่ในหมู่บ้านคาวบอยยังไงอย่างนั้น ที่นี่เป็นร้านอาหารจริงๆเหรอเนี่ยเห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าอาหารจะเลิศสเมนเตนขนาดไหน อยากรู้อยากกินใจจะขาดอุ้ยมาโอเออยู่ทำไมล่ะครับ เข้าไปลุยกันเลย
The man on the street might just as well be. The man on the street might just as well. The man.
กำลังคิดว่านี่เราอยู่เมืองไทยหรือเปล่าเนี่ย
เมืองไทย
เพราะว่าบรรยากาศเนี่ย ทั้งการตกแต่งสถานที่แล้วก็รวมถึงสิ่งแวดล้อม มันชวนให้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่เมืองไทย
ถูกต้องค่ะ เราอยู่เมืองไทย
country country ใช่ไหมคะ
อ๋อเหรอเออเอาแต่เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ใช่ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ พี่ขวัญค่ะ
นะฮะ
ทำหน้าที่อะไรเอ่ย
ตำแหน่งเป็นรุ่นใหญ่ที่นี่
เอ่อ ใหญ่สุดค่ะ ใหญ่สุดมากดูจากไซซ์ได้
<laughs> นะฮะพี่ขวัญนะครับก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
อยู่กับร้านนี้มาตั้งแต่เปิด
ตั้งแต่เปิดค่ะ
นี่นะฮะพี่ขวัญครับร้านนี้ ที่มาที่ไปเป็นยังไงแรงบันดาลใจทำไมถึงมาแนว Sheep Village ได้
อืม
คือจริง ๆ ร้านนี้เนี่ย แรงบันดาลใจมันมาจากที่ว่า เราทำร้านแรก คือที่เนี่ยเป็นสาขา สอง ของเราจากเด็กเลี้ยงแกะ
อืม
อ๋อ
อืมเด็กเลี้ยงแกะ
เด็กเลี้ยงแกะอยู่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด อะนะคะ
อ่า
อันนี้จะเป็นร้านที่
อืม
สอง ของเด็กเลี้ยงแกะ คือตอนที่เราทำเด็กเลี้ยงแกะเนี่ย ร้านจะค่อนข้างพื้นที่ที่เราได้เนี่ยค่อนข้างเล็ก
อืม
นะคะ แต่พอมาได้ร้านนี้ปุ๊บเนี่ย ด้วยพื้นที่ด้วย location อะไรหลาย ๆ อย่าง ที่มันทำให้เราทำได้อย่างที่เป็นอยู่นี้ คือว่าเราอยากทำเมืองที่มันเป็นลักษณะ country อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้ทานอาหารอร่อย ได้บรรยากาศที่ริมน้ำกับได้บรรยากาศที่เป็น country คือคุณไม่ต้องไปถึงราชบุรี คุณไม่ต้องไปดูแกะถึงที่ไหน คุณสามารถดูแกะในกรุงเทพได้
นี่นะฮะแล้วมันก็โป๊ะเชะเลย
มาทานข้าวมาถ่ายรูป
ถูกต้องนะฮะมัน
ครบ
มันโป๊ะเชะกับสิ่งที่เราอยากได้คือ
ใช่
ฟ้าอ่าฟ้าทะลายโจรเราเนี่ยมาแนวนี้อยู่แล้ว
อย่างนี้เลยสีสีอย่างนี้ใช่
ให้ ออกแนว country country คาวบอยคาวบอยหน่อย
ใช่
ก็ใช่เลยสามารถจะแต่งตัวเป็นคาวบอยแล้วมากินข้าวที่นี่ได้เลยฮะ
People you love will turn their backs on you. You'll lose your hair, your teeth, your knife will fall out of its sheath. But you still don't like to leave before the end of the movie.
ดำ ดำ นั่นเธอใช่ไหม นี่ฉันเองไงล่ะ ลำเพย จำได้ไหมจ๊ะ
ขอโทษนะครับ คุณผู้หญิง คุณคงทักคนผิด
เดี๋ยวก่อนดำ เธอจำฉันไม่ได้จริงๆหรอ
ผมไม่เคยรู้จักคุณมาก่อน และอีกอย่าง ผมก็ไม่ได้ชื่อดำอย่างที่คุณเข้าใจ
ถ้างั้นเธอชื่ออะไร
ผมชื่อรพิน
ทีนี้มาพูดพูดถึงเรื่องอาหารบ้างดีกว่านะครับ วันนี้ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเป็นเมนูแนะนำ
ค่ะ
คือเป็นเมนูแนะนำค่ะ อาหารที่ร้านเราเนี่ยจะมีทั้งอาหารไทย อาหารจีน อาหารฝรั่ง
ครับผม
เราจะแล้วก็เป็นอาหารญี่ปุ่นด้วยเราจะให้ลูกค้าได้มีหลากหลายมาก
หลายประเภท
นี่พี่ขวัญนี่ใจกว้างจริงนะฮะเรียกว่าเปิดรับทุกประเทศเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ถูกต้อง
อื
นะ <laughs> ครับแต่ว่า
ม
ค่ะ
วันนี้แนะนำอะไรบ้างครับ
ก็อันนี้จะเป็นบาร์บีคิวนะคะ ก็จะมีบาร์บีคิวหมู บาร์บีคิวเนื้อ บาร์บีคิวไก่ค่ะ อันนี้บาร์บีคิวของเราเนี่ยจะเป็นสูตรเด็ด จะเป็นสูตรเฉพาะที่จะต้องหาทานได้ที่นี่ที่เดียว
อืม
ทำไมอ่ะ
กับที่เด็กเลี้ยงแกะสองที่เท่านั้น
เออ
เพราะอะไรอะคะ
ทำไมอ่ะ
คือมันเป็นสูตรเฉพาะของเราจริงๆค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่คิดขึ้นเองทำเอง
ชิมเลยได้ไหม
ชิมเลย
ชิมเลย
การันตีอย่างหนึ่งค่ะว่ารสชาติสุดยอดมาก
เป็นเนื้อที่หมักไว้ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ นี่ค่ะน้องแพรพี่ช่วย
ขอบคุณค่ะ
คือมันจะมีวิธีที่จะไอ้นั่น
อืม
ต้องหมุนไม้นิดนึงอ่ะออกง่ายนี่
นั่นเนาะ อ่าหมักมาถึงข้างในแล้วกลิ่นหอมมาก
นี่กินแบบคน
ขอโทษนะคะ
ต้องต้องราดน้ำซอส
ฉลาดนี่
อย่างนี้เลยได้ไหมคะ
ด้วยใช่ใช่
นี่นี่
อุ๊ยหอมมาก
ดูให้ดี
คือตัวบาร์บีคิวเนี่ยพี่เป็นคนทำชอบทานอาหารอยู่แล้ว แล้วก็ตัวบาร์บีคิวอ่ะพี่มีความรู้สึกว่าถ้าเราไปทานบาร์บีคิวปกติอ่ะมันจะเป็นไม้เล็กๆเหมือนหมูปิ้งมากกว่าแต่อันเนี้ย
ค่ะพี่ ค่ะ อืมอืมอืม
อืม
เราจะเน้นที่เป็นบาร์บีคิวจริงๆ
นุ่มชุ่มชื้นอะนุ่มใช่
ต้องนุ่ม ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่เราเน้นที่ชิ้นใหญ่แต่เครื่องเทศ
แล้วเครื่องเทศหอมนะ
แล้วก็รสชาติออกแนวสไตล์ฝรั่ง
มีสามรสด้วยนะมันมี
แบบคันทรีไง
ใช่
อ่
ลมเป
ใช่
า
รี้ยวๆจาก
ถูกต้อง
สับปะรดมีความกลมกล่อมจากซอสมะเขือเทศหรืออะไรสักอย่างนี่แหละที่เราชิมได้อืม
คืออันนี้เป็นซอสสำเร็จของเราค่ะ
อืมหอมมาก
คือมีความรู้สึกว่าถ้าเราทานเราทานแล้วแบบว่าเป็นเป็นสไตล์ของอเมริกันจริงมันต้องเนื้อชิ้นใหญ่
ค่ะพี่ ค่ะ
แต่รสชาติที่แล้วก็ที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องนุ่ม
ใช่ ค่ะ
ลองอย่างอื่นบ้างไหมคะ
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวจะอิ่มซะก่อนเพราะว่า
ได้ค่ะ
อืม
เราชิ้นใหญ่จัด
อันต่อไปครับเมนูต่อไป
อันนี้จะเป็นกุ้งกะกุ้งก้ามกรามสามทางค่ะคือตัวตัวน้ำซอสที่ราดจะเป็นสูตรเฉพาะของเราอะนะคะแต่ว่าเราจะใช้กุ้งตัวใหญ่แล้วก็กุ้ง
อะไร ฮะ
อืม
สดนะคะน้ำซอสก็จะออกแนวหวานๆ คือเราจะไม่หวงเครื่องเทศ เราจะไม่หวงเครื่องที่ใช้สำหรับราดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่
เราอยากให้ลูกค้าได้ทาน คือคอนเซปต์ร้านอย่างหนึ่งเนี่ย เราอยากให้ลูกค้าได้ทานอาหารอร่อย บรรยากาศดี
จริง
นะคะ แล้วก็ถึงแม้เราจะเป็นร้านอาหารริมน้ำแต่คุณสามารถเช็คได้เลยว่าราคาที่นี่เนี่ยไม่ต่างกันเลยจากเด็กเลี้ยงแกะ คือคุณอยู่ในเมืองหรือคุณจะมาริมน้ำราคาอาหารเท่ากันค่ะ
อ๋อ เมนูต่อมา
อันนี้จะเป็นอาหารญี่ปุ่นของร้านนะคะ จะเป็นซาซิมิปลาเราจะหั่นชิ้นใหญ่นะคะ หนาจะไม่มีคำว่าหวง นะคะ แล้วก็ สดทุกวัน
ไม่ได้มีเนื้อแบบว่าติดมันอะไรแบบโนนะจ๊ะบางร้านจะเป็นแบบ
ไม่ ไม่
มีเนื้อไขมันที่แทรกนี่แทรกเส้นเล็ก
กินแล้วอยากลงไปว่ายน้ำเลย
แม่น้ำเจ้าพระยายังว่างพี่ยังรับเลี้ยงอยู่
ๆไม่แล้วคือ
ไงผู้กอง สิ้นฤทธิ์แล้วสิ
ฝ้าย แกหนีไม่รอดหรอก กำลังตำรวจทั้งสุพรรณกำลังแห่กันมาที่นี่
People you love will turn their backs on you. You'll lose your hair, your teeth, your knife will fall out of its sheath. But you still don't like to leave before the end of the movie.
หืมฮะ
แล้ว ค่ะ
มาถึงจุดนี้เรารู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่า
ค่ะ
ทุกเมนูวันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดมาก
มาก
คุณผู้ชมครับ ไม่ได้ก้าวร้าวฮะ มาลองดิมาลองมาลองเองว่าอร่อยจริงๆพี่หวานครับใครที่อยากจะมาลองลิ้มชิมรสแบบนี้อยากจะมาที่ชิฟวิลเลจเนี้ยมาได้ที่อ่ายังไงการเดินทาง
ๆอืม เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดกี่โมง
คือร้านเราจะอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ แปดสิบหกทับหนึ่ง นะคะ เข้ามาสุดซอยเลยค่ะ ริมน้ำเลย
สุดซอยพี่สุดซอยพี่อยู่ริมน้ำพี่
สุดซอยเลยค่ะ บอกแท็กซี่เลยค่ะ สุดซอยเลยนะคะ
เออ
แล้วก็ร้านจะเปิดตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึงตีสอง
โอ้
เอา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 แวะมาลองลิ้มชิมรสก็แล้วกันนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยนะฮะแจ็คไรเดอร์แล้วก็แพรนะครับยืนยันนั่งยันนอนยันวันนี้เลยว่า
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ การันตี อร่อยมาก
ของที่ชิปวิลเลจนี่ของรสดีจริงๆที่เด็ดจริงๆนะฮะวันนี้ฮะเรามีแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์เรื่องฟ้าทลายโจร
ๆใช่ ค่ะ ฟ้าทลายโจร
พาไปดูเรื่องราวของชีวิต ที่ต้องบอกว่าเป็นคาวบอยอันดับต้นๆของเมืองไทยอย่างคุณโชคชัยมานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามมาหาบรรยากาศไร่ดีอย่างชิปวิลเลจครับ
ในเมือง
ในเมืองนี่ใจใจกลางเมืองแล้วก็บรรยากาศริมน้ำด้วยแน่นอนครับอาหารอร่อยแบบนี้ครับต้องมีเครื่องปรุงดีๆครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยนะฮะต้องนึกถึงแม็กกี้เลยวันนี้ครับทางรายการก็เลยมี
ใช่ ใช่ค่ะ
gift set ครับผลิตภัณฑ์แม็กกี้นะครับมอบให้กับทางร้านชิฟวิลเลจฝากพี่ขวัญด้วยนะครับนี
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
่ ที่สำคัญนะครับไม่ได้มามอบให้อย่างเดียวนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับใหม่แม็กกี้หุงอร่อยทำหมูแดงและไก่เทริยากิได้ง่ายๆหุงเสร็จพร้อมข้าวครับผม
ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่นะคะขจัดราบคาบหมดคราบมันค่ะ
อืมนะฮะที่สำคัญนะครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับพี่ขวัญครับที่อุตส่าห์มานั่งเล่าถึงที่มาที่ไปแล้วก็บอกว่าเฮ้ยของที่นี่อร่อยแล้วเราก็ลองว่าอร่อยจริง
ค่ะ ใช่แล้ว
ขอบคุณพี่ขวัญมากเลยนะ
ขอบคุณค
ยินดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
เอาละฮะขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับขอบคุณชิปวิลเลจด้วยนะครับผมอาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็มาได้นะครับ
ค่ะ Sheep Village ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับคราวหน้าครับภาพยนตร์เรื่องอะไรจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราเดินทาง
ค่ะ
ไปดูไปชิมติดตามได้ใครที่ชอบเที่ยวชอบกินครับครัวตัว
ใช่แล้ว
เอ็มการันตีคุณภาพนะครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมผมแจ็คไรเดอร์นะครับพี่ขวัญนะครับแล้วก็น้องแพรลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีคร
แพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
บ๊ายบาย
ะ
ใหม่แม็กกี้หุงอร่อยทำหมูแดงและไก่เทริยากิได้ง่ายๆ หุงเสร็จพร้อมข้าว ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคราบ หมดคราบมัน
คือหมายถึงว่าในในในสมัยมันบรรพบุรุษเนี่ยเขายังไม่มีการลงตราแบบว่าเป็นยี่ห้อของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอุ๊ยคุณแจ็คเก่งมากค่ะ
ฉลาดคนเนี้ยเขารู้ ว่าแต่
โยนกระดูกให้ดิ
อมภูมิ
ใช่
โยนกระดูกให้
เอออมภูมิ
คือจริงๆแล้วชิ้นงานของ Swarovski ทุกชิ้นจะผลิตขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีการลง serial number ค่ะ หลังจากนั้นเขาจะมีการทำลายโมเดลคริสตัลทิ้งเพื่อให้คริสตัลแต่ละชิ้นดูมีคุณค่าแล้วก็หาราคาประเมินยาก
I burn my bridges. We were with.